เราติด top 5 ครับผมนะเกมแรกของวันครับแล้ว CGG เก็บทางด้านของคาราเบลตอนนี้ติด top 4 ครับแล้วเจอซ่าคิวครับแล้วจบไปครับ top 3 สำหรับ CGG เหลือ
6 ครับ โอ้โห ตอนนี้ครับยังไม่หยุดเลยครับผมสำหรับชุดที่เกิดขึ้นมาภายในเกมนี้นั่นเองครับใช่ครับผมเจอซ่าจบที่ 4ครับไปอย่างต่อเนื่องครับปิดโดย KOG
2 คนครับลาวาบักบริการเติมเพชรในเกม
เหลือ3
Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัยมีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ วันนี้กล้องต้องจับ CGG อะ
เครื่องบินเลือกที่จะเริ่มต้นบนจุดของแผนที่ครับและจบตรงโรงงานไฟฟ้าด้านล่าง
ต้องดูว่าจะจับจริงหรือเปล่าครับ วันนี้ 4 เกมนะครับวันนี้ 4 เกมนะครับผมนะเมื่อวานฟอร์มเราดีทะเลทราย
นะฮะขณะเดียวกันตอนนี้มีหลาย ๆทีมครับเริ่มที่จะลงมากันค่อนข้างไวครับเดลต้า X
วันก่อนฟอร์มดีทะเลทรายมาดูซิว่าวันนี้จะฟอร์มดีทะเลทรายไหมนะฮะ
KOG ไปโรงสีอีกแล้วครับผมทำให้ผมนึกถึงซีซั่นที่แล้วเลยนะต้าที่เขาชอบลงตรงนี้เป็นประจำครับ
อ่ะน่าจะโดดพีคเหมือนเดิมสำหรับ CGG ครับ
ก็คือเมืองเดิมเลยครับก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายครับสำหรับตัว KOG นะครับผมหลาย
วันนี้คว รจะปรับปรุงตัวปรับปรุงอะไรให้ได้แล้วสำหรับแผนการเล่นนะครับ
ๆ ทีมที่
สมาธิครับผมนะอารมณ์อย่างเงี้ยฮะต้องปรับแล้วสำหรับ CGG เมื่อวานเราเห็นได้ชัดเลยครับ
ซีซั่นก่อนลงที่ไหนส่วนใหญ่ก็ยังคงลงที่เดิมอยู่ต่อเนื่องแหละครับจะได้ไม่ต้องปรับสไตล์การเล่นของตัวเองรวมถึง
ใจร้อนนะครับผมนะการเข้าทำยังใจร้อน
เส้นทางการวิ่งวิธีการฟาร์มเยอะด้วย
การมูฟถือว่าดีการอ่านวงอ่านเกมถือว่าดีแต่จังหวะการเข้าชาร์จ
ก็แค่ปรับแบบวิธีการเข้าวงอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมกันไป
การเล่นเนี่ยพี่ตันยังถือว่าใจร้อนอยู่นะครับสำหรับ CGG นะ
การลงมาฟาร์มอะไรต่างๆมันก็จะได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับ
ใช่ครับผมและเท่าที่ดูแล้วเนี่ยกำลังจะมีการปะทะกันด้วยครับ
บางจังหวะควรทำไม่ควรทำอะไรไงก็
เพราะว่ามีเซเวียครับกับเมโมเรียลเกมเมอร์2 ทีมนี้ลงในพื้นที่โซนสีฟ้าด้วยครับ
นั่นแหละครับพี่ตันคิดว่าน่าจะปรับปรุงกันได้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะ ครับผม ครับมาถึงก็จับมาที่ Xavier Sport ครับผมนะตรงนี้ฮะ
แล้วตอนนี้โซนสีฟ้ามา ครับ เล่นอีกแล้วครับเซเวียนี่เขาลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยครับ
ครับ
จุดประจำครับ
คะแนนรวมนี่ยังไม่รู้นะครับ
ที่มีความเสี่ยงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ
คะแนนรวมยังไม่รู้เลยครับผมนะเขาไม่ได้รวมไปเลยแล้วตรงนี้แม็กซิมัสโดนน็อกก่อนแล้วครับ
ฮัลโหลห้าว แล้วเหมือนว่าไปน็อกดาวน์โดนถังน้ำมันระเบิดใส่ครับแม็กซิมัสฮะ
เอาแล้วครับผมนะน่าจะโดนยิงถังน้ำมันครับผมนะจากทางด้านของซาบอสครับ
เอาแล้วครับแม็กซิมัสครับ
วิ่งซนไปหน่อยหรือเปล่าฮะ
ไอ้เพื่อนวิ่งไปช่วยก่อนครับตรงนี้ครับโอ้โหถึงกับหมอบคานทีเดียวดีนะ
เอาครับผมนะตรงนี้ฮะ <laughs> เสียเลือดไปอะเสียน็อกไปหนึ่งอะ
MG ยังไม่รู้นะว่าข้างๆเนี่ย มีตัวของเซเวียไม่รู้ว่าเขาเป็นเซเวียหรือเปล่าที่น็อกกันมาแต่ก็น่าจะทราบแหละครับ
แคมป์ใช่ครับผมใช่แล้วครับผมนะซีซั่นนี้เป็นซีซั่นสำหรับการแคมป์
ถ้าดูจากลายวงต่างๆแล้วก็พื้นที่ที่ลงประจำก็น่าจะเป็นเซเวียแต่เลือกที่จะไม่เปิดก่อนต้นเกมมัน
เพราะว่าคะแนน kill เนี่ยถ้างัดกัน ต้นเกมเนี่ยพี่ตันมองว่าไม่คุ้ม 1 kill ต่อ1 คะแนนยังไงก็ไม่คุ้มเว้ย
ของต่างๆยังไม่ค่อยจะครบครับไม่ว่าจะเป็นหมวกเกราะต่างๆนั่นเองครับ
นะครับคะแนนอันดับเนี่ยพี่ตันคิดว่าดีกว่านะครับถ้าจะเรื่องเอาเรื่องของคะแนนนะอันดับอย่างเงี้ยนะครับ
เข้าไปชาร์จเลยก็ไม่ใช่เรื่องดีครับต่อให้เขาจะน็อกดาวน์ไปก่อนนั่นเองครับ
นะฮะแล้วก็ต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
ยิง5 kill ครับผมนะ กับแบบติดสักประมาณที่7ที่ 8 เงี้ยนะครับผมนะคะแนนมันไล่เลี่ยกัน
และตอนนี้เหลือ 1นาที 50 ด้วยนะหลายทีมก็ยังคงฟาร์มต่อไปยังไม่มีความคืบหน้าในการที่จะปะทะกันสักเท่าไหร่ครับ
เพราะฉะนั้นเอาอันดับดีกว่านะครับเรื่อง kill ค่อยว่าที่หลังครับค่อยไปยิงกันท้ายวงก็ได้
รอดูกันต่อไปครับผม
นะครับอย่างทางด้านของ
ช่วงเฟสแรกก็อยู่ในโหมดของการฟาร์มแหละครับผม
EVOS อย่างเงี้ยต้นเกมเขาแทบไม่มี kill เลยเขามาเก็บเอาตอนกลางแล้วก็ท้าย
ถ้าไม่ได้ลงมาแบบหน้าเผชิญหน้ากันจริงๆก็ไม่ค่อยที่จะมีการปะทะกันสักเท่า
เมื่อวานเขา 10 กว่า kill นะครับสำหรับ EVOS Esport นะครับ
ไหร่ครับ ด้วยสไตล์การเล่นหรือว่ากฎกติกาที่เปลี่ยนมาเนี่ยมันทำให้รูปแบบการเล่นของแต่ละทีมเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ
ต่อซับไปได้ทำไมอ่ะ
การที่ได้แชมป์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากขึ้น1 Booyah นี่สำคัญมากพอสมควรเหมือนกัน
ครับผม เอาวะเอาวะมอนิเตอร์ทำการบ้านวะ
ถ้าเทียบกับซีซั่นก่อนเนี่ยผมมองว่ามันประมาณ
มอนิเตอร์ทำการบ้านว่ะวันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ2 นาทีจับภาพครับ
60-40 อะ คิวอยู่ที่ 60 แล้วก็ตัวของคะแนนอยู่ที่
ไม่ต้องพูดเยอะวันนี้ มอนิเตอร์ถือว่าโดนทำการบ้านไม่รู้ว่ากองเชียร์ไปโถมหรือเปล่านะ
40 คะแนนอันดับ ประมาณนี้ สลับกันครับคะแนนอันดับค่อนข้างที่จะมี
กองเชียร์ไปพิมพ์ด่าหรือเปล่านะ
เยอะมากเหมือนกันสำหรับที่ 1นะ
แต่วันนี้ถือว่าทำการบ้านครับ
เพราะว่า range ของที่ 1กับที่ 2 มันต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว
จับภาพอย่างไวเลยครับวันนี้
เนี่ยนะฮะเพราะงั้นต้องวางแผนกลยุทธ์ของตัวเองให้ดีๆนะครับในการเล่นในแต่ละเกมนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปคุยกับลูกพี่เมฆด้วยนะในนอกรอบนะครับผม
และพี่จากกัมพูชาโอ้สวัสดีครับ ครับผม
ครับ
พูดถึงในกลุ่มวันนี้3กลุ่มใหญ่ๆนะครับผมก็ได้ถามนะครับว่าทางกลุ่ม A เนี่ยมีใครที่น่าเป็นห่วงบ้างไหมครับเขาก็ มีความเป็นห่วงกันครับว่าทางทีมเบคอนเองนะครับ
ทำไมวันนี้หายใจแบบแปลกๆวะ
JL นี่ถ้าเกิดว่า 2 ทีมนี้เนี่ยยังคงรักษาฟอร์มก็คงจะสามารถไปต่อได้ แล้วเบคอนกับปินโต 2 ทีมนี้เนี่ย
ทำไม ช่องพิซันช้าจังครับอาจจะติด delay มั้งครับ
ต้องยิงอะไรขึ้นมาเพิ่มนะครับผมวันนี้เนี่ยเขาจะต้องสร้างผลงานให้เยอะกว่าเดิม
อาจจะติด delay นิดหนึ่งเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ครับ หลายทีมเหมือนกันครับที่ฟอร์ม drop ลงไปค่อนข้างที่จะเยอะจนน่าใจหายครับ
ก็อย่า spoil เพื่อนนะไม่เอานะ นี่ครับแล้วพร้อมสเปคอนไท
ใช่ครับ
รวมถึงหลายทีมครับ
ม์ดีดมาตรงนี้ในระหว่างที่เซเวียแกมูฟขึ้นไปครับ
ถ้าฟอร์มกระฉูดขึ้นมาเหมือนกันจนเราไม่คาดคิดนั่นเองครับ
ทำให้ไม่เจอกันครับผมสำหรับ2 ทีมนี้ครับ
อย่าง JL อย่างนี้เนี่ย ในซีซั่นที่แล้วฟอร์มกว่าจะออกมาได้นี่
โอ้โห timing จัดๆครับผมเราอ๋อพร้อมสมดโดดมาจากฝั่งนู้นนะครับ
ใช้คำว่า ช่วงท้ายของรอบ regular เลย
เอาละครับผมนะคาตูมี 2 ตี้ครับเป็น MG กับทางด้านของคาราเมลขอบคุณสำหรับ40ดาวครับ
มาซีซั่นนี้ครับต่อให้ชื่อทีมจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ line-up ยัง เหมือนเดิมอยู่นะ
ขอบคุณมากครับไปปักหมุดไปเลยดาว
เมื่อเปิดมาก็ถือว่าเข้ากับ meta ของเขาพอดีด้วยแหละ ด้วยการที่มีโคโนเพิ่มมานั่นเองครับ
เขาใช้โทรศัพท์อะไรไม่รู้ครับผม
นั่นแหละฮะโอ้โหนี่ต้องมาคอยจับตาดูด้วยนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆครับวันนี้เนี่ยมีโอกาสนะสำหรับทาง
ไม่รู้ครับเพิ่มเสียงหน่อยเสียง อ่ะ ครับได้แค่นี้เลยฮะ
CGG ด้วยเซเวีย แล้วก็เจอซาคิวแล้วก็ตามด้วย Mindset กรุ๊ป
ครับผม
E ทั้งเซตเลยนะคือโอกาสครั้งที่ 2 ที่เขาได้แข่งติดกัน
ครับ
ใช่ครับ
แล้วมีโอกาสที่จะปรับตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ได้ทำการลงแข่งขันไป
วันนี้วันที่ 3นะฮะ วันนี้วันที่3 แล้วผมนะทุกอย่างควรจะดีได้แล้วนะฮะ
นะนี่คือโอกาสของเขาครับที่จะประคองตัวเองขึ้นมาเก็บคะแนนได้ดีเท่าที่จะทำได้ครับ
พี่แซนบอกเลยว่าทุกอย่างควรจะดีได้แล้วสำหรับ CGG วันนี้นะครับ
ใช่ครับผมหลาย ๆทีมเริ่มที่จะได้เล่น
แล้ววงบีบลงล่างข้างล่างมีซาซ่าท็อปซีเครตขวามือมีทางด้านของไมเซ็ตครับ
มากขึ้นกว่าวันหนึ่งอยู่แล้วแหละทุกทีมได้อยู่แล้วการแข่งขันนี่พอยิ่งแข่งไปเรื่อย
เอาละครับผม CGG ครับผมนะ
ๆมันก็จะยิ่งจับทิศจับทางของรูปแบบเกมเจอสไตล์การเล่นของทีมอื่น
โอ้โหวงถือว่าสวยครับ
ๆวิธีการเล่นโดยรวมว่าจะต้องเล่นยังไง
วงบีบอย่างเงี้ยในวงตอนนี้มีแค่4 ทีมเท่านั้นนะผมนะ
ใช่นะครับผมอันนี้ดูนะวงแรกครับจังหวะนี้วงล่างครับไปที่เกาะแก้วครับผม
และคนที่จะเข้าวงช้าเนี่ยน่าจะมีปะทะกันวงอย่างนี้ถือว่าสวยสำหรับเราฮะ
ก็ถือว่าสปอนมา
ยังไม่ต้องยิงกับใครครับผม
ค่อนข้างเสี่ยงเลยนะครับเพราะว่าทีมที่เข้ามาช้า
ไม่ด่าทีมอื่นนะครับทุกคนนะเชียร์ได้แต่ไม่ด่าไม่เหยียดทีมอื่นนะพี่ท่านขอนิดนึงนะครับผม
ขอบวง คือต้องข้ามแม่น้ำแล้วทางข้ามเนี่ยมันมีแค่สะพานอยู่แค่2ที่กับมี 2เส้น
นะครับอยากเชียร์ทีมตัวเองพี่ท่านไม่ว่าครับผมนะอยากเชียร์ EVOS Pop Bacon Time Xavier
นะครับว่าค่อนข้างจะลำบาก น่าดูครับ
ตอบยากเหมือนกันครับในวงที่เกิดขึ้นมาเกมนี้นะถือว่า
เชียร์ได้หมดนะครับผมนะ แต่อย่าด่าทีมอื่นนะครับไม่เอาไม่เอานะครับมันไม่ดีมันไม่ดีทุกคน
วงเกมนี้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับ
นะครับ
ใช่ครับแต่ถ้า
ถ้าเทียบกับหลาย ๆ วันก่อนเนาะ
ผมแล้วมีแบบเขาเรียกว่าวงกินน้ำแล้วจะทำให้การเล่นเนี่ยลำบากมากครับ
คะแนนรวมอยู่อันดับที่11โอเคครับ
โอ้โฮเอาใจช่วยพวกเขาครับผมใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับนี่คือเกมแรกครับผมสำหรับการแข่งขันวันนี้ครับ
ไม่เป็นไรครับโอ้โหเราใส่ไซตามะมานะฮะสำหรับ JL ฮะ วันนี้มี JL ครับผมนะ JL เป็นอีกหนึ่งทีมที่แบบฟอร์มดุมากสำหรับวันแรกนะฮะ
อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ต่อไปครับผมตามมาตามเชียร์กันได้นะ
ใช่ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แล้วนี่ครับผมนะซาซ่าท็อปซีเคทแกไม่อยู่ฮะ
ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่ครับ YouTube Facebook
แกอาจจะอ่านวงแล้วหรือเปล่าหรือยังไงไม่ทราบครับผมสำหรับซาซ่านะ
ตามที่ท่านสะดวกเลยและ ฝากกดติดตามทั้ง 2 ช่องทางด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นั่นเองครับซึ่ง Facebook นี่ก็มีเพจอยู่ทั้งหมด 3 เพจ
ถ้าปกติวงกินมาครึ่งเราต้องอยู่ในเกาะแก้วนะแต่ซาซ่าเลือกที่จะไปดักสะพาน 2 คนนะครับ
ก็คือเพจหลัก Garena Free Fire Free Fire Sport TH ครับ แล้วก็ Free Fire Creator นั่นเอง
นี่ฮะเดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นยังไงครับสำหรับซาซ่าท็อปซีเครตครับ
ซึ่งบอกเลยว่า ทุกวันนี้นี่คอนเทนต์ของเราเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันที่มีการแข่งขันแทบจะ
ถ้าปกติวงอยู่ตรงนี้
ทุกวันเลย
ใช่
ไม่รู้ว่าแกอ่านวงหรือยังไงไม่รู้นะแต่แกเอา 2คนไปดักสะพานครับผม
รวมถึงเพลงหนังสั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดเข้ามาที่ channel ของเรานี่ บอกเลยว่าโอ้อยู่ได้ทั้งวันครับผม
ใช่ครับผมมาเต็มเลยนะ
ต้องดูว่าวงอ่านแล้วมันบีบมาตรงนี้หรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องรอดูครับ CGG ของเราอยู่ประภาคารครับ
นี่ครับทางซาซ่าท็อปซีเครตเองครับเริ่มที่จะไปหาคนนะเรียกว่าไปหาที่อยู่ครับอยู่ตรงสะพานดักคนข้ามครับผมแล้วมี
นะครับผมแล้วใกล้ๆมีทางด้านของเจิดซ่าคิวครับผมนี่ฮะ CGG ครับ
UAV ครับบินโผล่มาแล้วเปิดตำแหน่งให้เขาวางไหวเลยครับ
อย่างนี้เห็นในโดน 3ทีมแน่นอนครับผม
โอ้ โอ้โหมาสว่างแบบนี้ต้องยิงทิ้งครับดีมูฟครับผม
ขอบคุณ 50 ดวงขอบคุณมากครับ นี่ฮะในโดนมี 3 ทีมครับ
จะเงียบๆครับทีมนี้นี่เลือกที่จะลงตรงพีคนะครับผมแล้วมูฟมารอ
ครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับดาวนะจะปักหมุดให้
ก่อนจะข้ามไปเกาะแก้วครับลงมาทันนะ
ขอบคุณครับ
แล้วเกมการแข่งขันใครที่ได้รับชมเมื่อวานก็จะเห็นกันดีว่ามันเกิด
แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยดีนะทุกคนข้างหลังมันยิงเราได้ครับ เราอาจจะโดนแซนด์วิชได้ครับผมนะแต่ต้องถ้ายืนกันดี
เหตุที่ไม่น่าเกิดขึ้นทำไมแล้วเกิดกันได้ตรงคือ EVOS ได้ 3 แชมป์โอ้
พอไม่โดนยิงแน่นอนครับ
คือกลายเป็นว่าเขาคะแนนฉีกเพิ่มไปอีก
เอาละครับผม
เพิ่มความกดดันให้กับทีมใหญ่ๆหลายๆทีมที่ต้องรีบเค้นฟอร์มตัวเองมาให้ได้เหมือนกัน
เนี่ยซาซ่าแกมามูฟตรงสะพาน วงจบสะพานหรือเปล่าครับแกอ่านวงมาแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับผมยิ่งไปกว่านั้นนี่พอฉีกออกมาเยอะแล้วเนี่ยคือ
เดี๋ยวต้องดูเรื่องนี้ครับเพราะปกติถ้าเราอยู่เกาะแก้วเราไม่มีทางที่จะมาตรงเนี้ย
โอกาสของกรุ๊ปนี้เลยนะที่ไม่มี EVOS มาเล่นนะ
ซึ่งมันโล่ง
แต่วันนี้ครับต้องดีตัวเองครับ
นะครับ ข้อดีคือรับได้ทุกทางเพราะว่ามันเป็นทางแนวเดียวครับสำหรับตรงสะพานนะ
ใช่ครับฟอร์มดีมากครับเมื่อวาน EVOS ครับผม คือยิ่งเล่นยิ่งเข้าฝักขึ้นเรื่อยๆครับฟอร์มทีมนี้
จะมาหน้าก็หน้าเลยจะมาหลังก็หลังเลยครับเราสามารถตั้งรับได้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่อันตรายมากครับน่าจับตามองเลยทีเดียวครับผม
นะครับแต่ข้อเสียถ้าเกิดว่าวงมันไปคือเราโดนดัก2ทาง
ตอนนี้ก็เป็นการที่ยังรอการปะทะกันอยู่ด้วยรวมถึงเราสองคนกลับไปพร้อมกับทุกคนเหมือนกันนะ
ซึ่งพี่สันมั่นใจว่าซาซ่าน่าจะอ่านวงแล้วครับไม่งั้นไม่น่ามาเล่นสะพาน นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นยังไงฮะถึงมาเล่นสะพานนะ
หรือนะช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายครับสำหรับเกม Free Fire นะ
ครับผม
สำหรับซาซ่าท็อปซีเครตครับ
ที่ผมเกริ่นไปในช่วงตอนเปิดรายการนะว่ามีเรียกว่าระบบแต่งงานเขาก็มาแล้วด้วยมาในช่วงวาเลนไทน์พอดีนะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะแหวนเพชรสีสวยๆก็มีนะครับเสื้อผ้า skin ต่างๆนะครับผมวางจำหน่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
ครับผม นี่ฮะ
ใช่ครับผมวันนี้ก็คือวันวาเลนไทน์อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับก็ไม่จำเป็นต้องให้ความรักกับคนรักอย่างเดียวก็ได้พ่อแม่
เกมอย่างตึง เกมอย่างตึง
ใช่
พี่น้องเพื่อนในเกมต่างๆก็ได้ครับ
เอ้ยวาเลนไทน์พี่ซันไม่เห็นได้ของขวัญเลย
นี่คือวันแห่งความรักครับคุณสามารถมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนได้หมดครับผม
ทุกคนไม่เห็นส่งดาวมาเป็นของขวัญเลยวาเลนไทน์ทั้งทีโถ่เอ้ย
ใช่ครับผมมอบสิ่งดีๆครับรู้ตัวอีกทีก็เป็นแค่เพื่อนไปแล้ว
มีใครแบบส่งแหวนมาสักพันมันมีแหวนพันดวงปะวะ
ครับผม
นะครับผมเสียใจด้วยเพื่อนเยอะแล้วนะฮะ
ของขวัญเนี่ย
มาเวเศร้าอีกแล้ว
ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามครับผมนะฝากกดแชร์กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับคนดูทุก
โอ้ ไม่ได้วาเลนไทน์แบบนี้ต้องมานะครับผมครับผม
วาเลนไทน์ก็ยังต้องเศร้านะ
คนเลยนะครับ
ใช่นะครับ
มาจากทีมไหนก็มาครับมาเชียร์ไป
โอเคครับผม
โอ้ขออภัยครับที่มาอย่างบ่อยนะครับ
พร้อมๆกันฮะ
แหม
นี่ครับทางด้านของ
แต่ไม่บ่อยไม่ได้นะเพราะว่าเกมของเราเนี่ยตอนนี้คือตึงเครียดมาก
JL นะครับผมนะตรงนี้4 ทีมครับผมยังคงไม่ไปไหนครับ
ต้องมีวนเวียนกันมาบ้างช่องคอมเมนต์ก็เดือดนะพยายามอย่าสแปมกันนะครับผมอย่าไปบูลลี่อย่าต่อว่ากันนะครับ
ครับผม ใช่ครับนี่คนภาคพูดดีพูดดีครับ
ดูที่เบคอนบ้างครับตรงนี้หลายๆทีมยังคงโหเปิดมาเกมนี้นี่ถือว่าตึงเหมือนกันนะ
โอ้ 8 นาที 8 นาทีไม่มีใครตาย
นี่ ใช่ครับผม
ทำให้นึกถึงบรรยากาศของวันแรกที่เปิด
8 นาทีมี 1น็อกครับผมนะ1 น็อกคือยิงถังระเบิดครับ
Pro League เลย คือสถานการณ์
1น็อกเท่านั้นครับ8นาทีวันนี้ครับ
อย่างนี้เลยคือไม่มีทีมไหนที่จะเปิดการปะทะกันก่อนครับ คือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับหามุมหา
ครับผม
position หาบ้านที่คิดว่ามันคือทำเลที่ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็เคลื่อนกันไปก่อนตรงนี้นั่นเองครับ คือเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะทุกทีมเห็นการเคลื่อนไหวของแต่ละทีมหมดนะ
แต่ยังไม่กล้ายิง
ไม่เปิดปะทะครับ
ใช่ครับผม ทั้งหมดนี้เนี่ยคือเกมเนี่ยเดินมาถึงเกือบ9 นาทีแล้วนะดูจากขวาบนของหน้าจอท่านผู้ชมนะครับจะมีเวลาบอกอยู่นะว่าเกมดำเนินการมา
ต่อซับยังไงเอาต่อซับไม่ได้เหรอ นี่ไงปอยต่อซับได้แล้ว4 เดือนขอบคุณมากครับ ยินดีต้อนรับกลับมา welcome back bro
กี่นาทีแล้ว
สำหรับ4เดือนตึงเปลี้ย
คือนานอยู่พอสมควรนะเกือบ
9 นาทีครับไม่มีใครตายครับผมวันนี้ครับ
10 นาทีเนี่ยยังไม่มีการน็อกดาวน์กันเกิดขึ้นเลยครับ
เอาแล้วเราอยู่ใกล้ๆกัน 3ทีมนะฮะตรงนี้
ใช่ครับ โอ้ น่าเหมือนกันครับแล้วหลายๆทีมครับก็อยู่จุดที่ใกล้กันหมดแล้วด้วยอยู่ที่ว่าจะเปิดกันตอนไหนนั่นแหละฮะ
KOG ครับอีก1ทีมครับ ครับ
แล้ววงเกมนี้นี่ค่อนข้างที่จะ
เกมแรกครับอันนี้เพิ่งเกมแรกครับผมโอ้แล้ว red zone ตกนะฮะวันนี้ไม่มีทางด้านของ Delta X ใช่ไหมฮะ
เล่นยากพอสมควรด้วยครับรอ ดูวงใน
Delta X นี่โดน
phase ต่อๆไปเลยครับว่ามันจะไปบีบตรงไหนอะไรเพิ่มเติมยังไงครับ
red zone 2วันติดเลยนะ ครับ
แต่มุมของ JZ เนี่ยเจอซ่าเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากนะ
โอ้โหสวยวะ ถ้าวงจบสะพานเราโดนดักนะฮะตรงนี้
มุมดีนะเหมาะแก่การดักนะครับทั้งว่ายน้ำทั้งโหนสลิงครับแม้แต่จะเอารถ
เล่นยากมากตรงเราเล่นยากมากครับ แต่หลบได้นะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งมุมที่คนมาชาร์จยากเหมือนกัน
มาผ่าขึ้นสะพานอันนี้ก็ยังรอดูเหมือนกันนะว่าจะมีทีมไหน
สำหรับมุมนี้
ใช่ๆมุมเจอ
จะเล่น
นะของ CGG นะ
ซ่าค่อนข้างสวยทีเดียวครับ position ที่เจอซ่าอยู่นั่นเองครับ
มันมีที่หลบไงมันมีเนินนิดนึงอ่ะ
รวมถึง CGG ด้วยนะทุกทีมตอนนี้น่าจะเข้าฟอร์มกันหมดแล้วครับรวมถึงเข้าพื้นที่กันหมดแล้วด้วยครับ อยู่ที่ว่าใครจะได้เปิดใครก่อนนั่นเองครับ
ครับผม
นั่นนะสิครับเพราะว่าแต่ละเมืองเนี่ยก็มีไม่ต่ำกว่า2 ทีมเลยนะครับที่ไป standby อยู่นะครับ
โอ้โห เข้าสู่นาทีที่ 10 ครับยังไม่มีแบบสักคนที่ตายครับ
ตรงนี้ครับนิกกี้ครับเห็นหลังของโมชิกอนแล้วครับแต่ยังไม่ชัวร์ที่จะ
พี่ซันให้อะไรพี่โมพี่ซันให้ดอกไม้ครับผม
เปิดไปก็ไม่ได้ซ้ำอยู่ดีครับโอกาสตรงนั้นครับ
เป็นดอกไม้ช่อดอกไม้เป็นสบู่ครับเป็น
เปลืองกระสุนเปล่าๆเนาะ นะฮะอาจจะเรียกยาได้หรือเปล่านี่ครับฮักซี่เองหลังโผล่นะรีเทิร์นเห็นแล้วครับเท่ากับว่าตอนนี้ทางเบคอนไทม์เนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งาน handmade อ่ะที่เอาสบู่มาพับเป็นดอกไม้ครับ แพง <laughs> บอกเลยว่าแพงมาก
เห็นทางทีม
นะครับพี่โมเอากล่อง
ฝั่ง JL ไป 2คนแล้วด้วยฮะ
ของขวัญเดี๋ยวพี่ซันเปิดให้ดูเดี๋ยวแข่งจบเกมนึงอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูพี่ซันได้เป็นกล่องฮะ
JL ตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละครับว่าข้างๆของเขาเนี่ยมีเบคอนไทม์อยู่ครับ
กล่องของขวัญ ครับ
แล้วเหมือนจะมีการต่อยกันไปเล็กน้อยครับยิงเคาะกันหน่อยครับ
ยิงเช็คไปครับโอ้โหหาจังหวะกันยากครับ
โอ้โหแล้วโดนมาตกตรงนี้ 4ทีมครับ
เนี่ยพอมี UAV มาครับเหมือนเป็นสิ่งกวนใจนะครับเวลาจะเล่นแคมป์แต่ละครั้งเนี่ย
โอ้โห โดนครับผมบอกเลย
ลำบากนะ
รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
เพราะว่าเปิด หมดแบบนี้
บ้าไปแล้ว
แล้วมีทีมเพิ่มเติมมาด้วยครับตรงนี้ครับ กลายเป็นว่าในเมืองเมืองเดียวมีอยู่ 3ทีมตอนนี้ครับใครเปิดใครก่อนบอกเลยเสียเปรียบแน่นอนครับ
อ๋อ1ปี 6เดือนปอยขอบคุณมาก พี่จันบอกว่า 6 เดือนเหรอ
โอ้โหประมาณนั้นแหละแล้วเควินครับอยากจะเรียก airdrop ลงมาแล้วนะ
ครับ
อดใจไม่ไหวครับน่าจะลุ้นเสี่ยงกับการได้ M79 หรือเปล่า
น่าจะเหมือนกันถ้าโชคดีนะคือตอนนี้เนี่ยทุกทีมไม่มีใครกล้าเปิดครับ
ปืนขยะปืนขยะ นะฮะ M79 ปืนขยะ
ต่อให้เห็น position กันก็ไม่มีใครกล้าเปิดครับน่าจะรอใครเปิดสักคนหนึ่งแหละ
ครับ
ใช่ครับ
พอมีการเปิดการปะทะขึ้นเนี่ยยังไงมือที่3ได้เปรียบอยู่แล้วครับก็เลยไม่มีใครเลือกที่จะเปิดดีกว่าครับส่วน MG เนี่ยเหมือน JL จะยังไม่เห็น position หรือว่ามุมของ MG นะ
โอ้โห11 นาทีฮะที่เรานั่งพูดกัน
แต่เบคอนนี่ไม่แน่เหมือนกันครับน่าจะแอบเห็นแล้วครับ
กับคนดูนะครับไม่มีการยิงกันแล้วนะฮะ
ใช่ครับจะยังอีกสักพักครับตรงโปจินกตรงนี้มีเรดโซนเกิดขึ้นถึง2ครั้งแล้วด้วยครับผมแต่ก็ยังไม่สามารถจะกดดันให้พวกเขาออกมายิงกันได้ครับ
ไม่มีการยิงกันเลยครับ โอ้โหแล้วเหมือนที่พี่ตันบอกครับทางด้านของซาซ่าท็อปซีเคร็ตแกอ่านวงไว้แล้วครับผม
แล้ว มีทีมอย่างซาซ่าที่เล่นตรงสะพานด้วยครับ เอาเลยสิ
ไม่งั้นไม่มีทางที่จะมูฟสะพานอย่างที่พี่ตันบอกครับ
ผมว่าวงนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของหลายๆทีมนะที่ไม่ต้องข้ามน้ำไปเล่นตรงเกาะแก้วครับแต่เลือกที่จะเล่นบริเวณโพชินกกันหมดเลยครับผม
นะฮะพี่ตันแปลกใจตั้งแต่เขามูฟมาสะพานแล้วครับถ้าวงอยู่เกาะแก้วของควรที่อยู่เกาะแก้วนะครับแสดงว่าเขาอ่านวงมาแล้วครับอย่างที่พี่ตันบอกนะฮะ
แล้วมุมซาซ่านี่ขอบ วงก็เป๊ะด้วยครับแล้วเล่นตรงสะพานแล้ว โอกาสมันน้อยมากนะที่วงส่วนใหญ่มันจะไปตกสะพานครับ
โอ้โหสะพานครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องดูฮะถ้าจบสะพานนี่ซาซ่าหวานเจี๊ยบเลยนะฮะ
แต่อากาศตอนนี้น่าจะเสียทรงอยู่สักพักครับผมสำหรับทีมซาซ่าครับแล้วก็ทาง
หลังซาซ่าไม่มีครับ
อีกหลายทีมด้วยตรงนั้นมี CG ด้วยนะที่เล่นขอบภูเขาครับ
เอาละครับไม่รู้ว่า CGG จะอยู่ในวงต่อไปหรือเปล่าถ้าไม่อยู่นี่ซวยนะฮะบอกเลยตรงโพชินกแน่นเอียดจะว่ายข้ามน้ำไปก็ไม่ได้
ถ้าเคลื่อนเข้ามาน่าจะขึ้นยากครับถ้าวงบีบในตัวของทีมซาซ่านะ น่าจะโดนดักเก็บโดยหลายๆตี้แน่นอนครับ
จะมูฟหลังก็วงมาครับ
แล้ววงกำลังบีบเข้ามาอย่างนี้ครับกำลังจะมีเซเวียสปอร์ตอีกหนึ่งทีมครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าวงจะจบตรงไหนครับผม ถ้าวงจบสะพาน CGG น่าจะยังอยู่ในวงนะแต่แถวประภาคารน่าจะอยู่ได้ครับ
ที่เข้ามาในบริเวณนี้ พอไม่มีใครเปิดใครเนี่ย ล่อไปจนถึงวงที่2เนี่ยที่3แล้ว
ตอนนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวต้องดูฮะคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
ว่าเกมดำเนินมาถึง 12 นาทีแล้วครับยังไม่มีใครน็อกดาวน์ครับและไม่มีคนไหนโดนปิดไปก่อนด้วยครับ
เอาดาวเอาดาวสิฮะ ส่งดาวครับส่งดาว อันนี้เกมแรกครับนี่เกมแรก
โอ้โหตึงจัดครับกรุ๊ปวันนี้ฮะ
แน่น แน่นจัดครับผม
โอ้แล้วซาซ่าแกเหมือนรู้ครับว่าตรงหน้ามีคนแกวิ่งกลับฮะ
แย่แล้วครับแบบนี้ฮะผมว่าน่าจะปิดกันเร็วกว่าที่เราคิดครับถ้าเกิดว่าวงเลือกเข้าเมืองอู้แต่ข้างๆ CGG ครับ
แล้ววงจะบีบกับ CGG สวยงาม อย่างนี้สวยงามครับผมโพชินกตีโคตรเยอะ
โอ้เจอซ่ามุมสวยจัดครับ สังเกตเจอซ่าดีครับโอ้โห
ผมบอกเลยครับวันนี้ฮะ
ปั๊มได้รัวๆเลยตรงนี้มุมเจอซ่าครับ
เอาแล้วครับผมนะตามชื่อ stream ที่เราตั้งเลยครับผมนะวันนี้ต้องปลดล็อกแชมป์ให้ได้ครับ
เอาเลยครับ แล้วทีมที่ล้างท้ายวงตอนนี้อยู่ ก็คือทีมเซเวียอีสปอร์ตครับ
นี่ครับ สังเกตเจอซ่าดีๆครับรอดูมุมได้เลยครับ
เอาละครับผม แล้วมีการยิงกันครับผมนะจากด้านของ JL วง CGG สวยครับอ่านเกมดีมากครับวันนี้
เอาละครับแล้วเปิดแล้วครับโดยเพชรอีครับในที่สุดเขาก็ยิงกันสักทีครับในนาทีที่ 13ครับเควินโดนไปก่อน 150 damage ครับแล้วน็อกดาวน์หน้าบ้านไปก่อนแบบนี้ทำได้ดีกำลังซ้ำแล้วซ้ำอย่างไวเป็น
ต้องดู ฮะรักษา position แล้วเปิดสวยๆจากเพชรอีครับผมและเป็น first blood มาแล้วครับผม
first blood ไปก่อนครับผม
JL ครับ JL ครับผม
เอาแล้วครับเจอซ่าเปิดมาตรงนี้ครับได้ก่อนนั่นเองครับเพชรอีข้างในเหมือนเดิมครับแล้วทุกทีมตอนนี้ต้องเอาแล้วครับ
วงสวยวงสวยครับตรงนี้ครับ ระวังแค่ข้างหลังข้างหลังเรามีทางด้านของ Mindset นะครับผม
มุมต่างๆในการเคลื่อนเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหเส้นทางลายของเบคอน
ทีมพี่ทีมน้องอาจจะตัดกันก็ได้นะฮะ
JLMG เนี่ย
ต้องดูต้องระวังข้างหลังครับตอนนี้
เรียกลายปะทะยากครับ
ใช่ฮะ
แล้วปิ่นโตด้วยครับกำลังไฟกับตัวของซาซ่าอยู่ครับตรงนี้ครับ
นะครับ แล้วนี่ครับสาคูแกน็อกหมูหวานครับผมซาซ่าสต็อปแกยิงเคนครับ
ภาพมาเดลต้าเอ็กครับผมสามเฟครับผมไปเก็บหมูหวานมาได้ครับและสต็อปครับจากซาซ่าครับเก็บเคนมาได้อีกหนึ่งคน
เอาละฮะคุณผู้ชมครับผม
ภาพมาทางโฮชิกอสครับ หลังจากที่กดดันไปได้โดยเพชรอีกครับผมทำให้ทางออสเบคอนไทม์ครับเสียไอซ์วอลไปถึง
วงกำลังจะบีบครับผมโพชินกลุกเป็นไฟแน่นอนครับเกมนี้โพชินกไม่ต่ำกว่า4ตี้นะครับผมนะ10
7 ลูกด้วยกันครับ
ต้าเองตรงนี้ครับหนักหน่วงเหมือนกันครับ
วิวงจะบีบครับ โพชินก
เปิด
ปะทะกับ KOG
นัวกันแน่นอนครับผมนะอย่างน้อยมีหายไป2 ทีมครับ
โดนครับผมจากตัวเองครับปาใส่หมูหวานครับระเบิดหนึ่งน็อกดาวน์ตรงนี้ครับแล้วยิงอัดเข้าไปครับบูกอสยิงสะกดเอาไว้ครับตอนนี้ JLX ครับเล่นยากสักหน่อยครับแต่ถ้าหลายที่กำลังจะเริ่มขึ้นครับปินโตกำลังจะไปเจอกับเซเวียครับในขณะเดียวกันคาราเมลน่าจะอยู่ใกล้กับเอเที่สุดครับแต่ภาพตรงนี้บูกอสครับ
แล้วตรงนี้มีประเด็นนะผมนะสำหรับเดออนวันนี้มีเดลต้าเอ็กซ์ด้วยนึกว่าไม่มีครับ ต้องรับให้ดีครับ CGG ต้องรับให้ดีครับผม ข้างหลังมีแค่ Mindset เท่านั้นครับ CGG ครับ
ยับเข้าไปยิงสะกดอยู่มีกิฟีขึ้นครับแม็กซิมัสครับเก็บมาทางด้านของปังจากปินโตครับตายออกจากเกมไปแล้ว
ถ้ารับได้อยู่ได้จนวงท้ายๆแน่นอนครับ เอาละครับแล้วตรงนี้ครับผมเบคอนรีเทิร์นแกยิงทางด้านของนี่ครับผมฮังกรีครับ
ถ้าดูครับด้านหลังก็มาเหมือนกันแต่รีเทิร์นครับดับเบิลน็อกมาครับใส่ JL เป็นการล้างแค้นได้สำเร็จครับผมโอ้โหและรีเทิร์นครับเก็บฮังกี้มาครับพยายามจะสวนกันอยู่2ทีมนี้
เอาละครับผมยิงกันยับเลยครับตอนนี้ฮะ เราได้เปรียบแล้วนี่ครับผมปิโตเกมมิ่งจบอันดับที่
ไปมาสะบัดสวนกลับไปตรงนี้ครับ
โอ้โหแล้วปิ่นโตครับออกจากเกมไปก่อนเป็นอันดับที่ 12ครับผม
12 เอาเลยครับ เรื่องของอันดับเราได้แน่นอนนะผมนะสำหรับเกมนี้วงเข้าเราเต็มๆฮะแล้วตรงนี้โดนระเบิดฮะ
5-5 กับเซเวียครับและตรงนี้ครับบูกอตตามเข้ามาชุบเพื่อนอยู่แต่เจอระเบิดโดยโอซาก้า 77ครับน็อกดาวน์ไปก่อน
เอาครับเดลต้าเอ็กเหลือคนสุดท้ายสาคู XL ไม่น่าไหวโดนลุมอย่างนี้จบอันดับที่11 เอาครับอันดับแล้ว JL เหลือคนเดียวครับอย่างที่พี่ตันบอกครับโดนตัดเยอะแน่นอนสำหรับทีมครับ
ตรงนี้ครับสามคู่เอกพยายามจะเปลี่ยนแจ้งกันได้ถึง2คนเอาลูกซองมาดับเบิลบาเรลมาอัดไป2 ทีมแล้วไม่รอดอยู่จบที่ 11 เดลต้าเอ็ก แต่ว่าตรงนี้ครับ JL หนีมาจากเบคอนแล้วมาเจอ KOG โอ้โหหนีเสือบัตรจระเข้
MG จบอันดับที่10 ครับผม
เรียวครับตอนนี้จบไปจากเจอซ่าเป็นการจบที่ 10 ครับผม
เอาละครับอย่างน้อย top 8 อย่างน้อยเรา top 8 แล้วนี่ครับน็อกครับผมบารอนครับแล้วตรงนี้จบไปครับ JL ครับ eliminate วงไปครับ
JL ครับตรงนี้ครับเข้าวงลำบากเหลือเกินครับเบคอนก็เหมือนกันครับจะต้องหามุมหาที่เล่นแล้วครับเจอซ่าก็อยู่ในวงอยู่แล้วครับ
7 ทีมตรงนี้เซเวียจบอันดับที่ 8 ครับผม ยังไม่ต้องยิงครับใจเย็นแล้วจะมีมาชาร์จครับมี
ครับผมและเซเวีย ครับยังไงดีฮะ
M79 ครับผมตรงนี้ฮะ
มาโอ้มีรถจะชนจะขับชนอู้และเกี่ยวไปครับแล้วมีตกอยู่ครับผม
เอาเลยครับทีมพี่ทีมน้องครับผมนะทางด้านของ MS ครับผมหรือว่าของ Mindset ครับ
ตรงนี้ BCG รอรับอยู่ครับตรงนี้แล้วเข้าบ้านไปจะทันหรือเปล่าหนึ่งน็อกตรงนี้จากออกซิครับน็อกดาวน์ไป PG 3 คนพยายามจะยิงกดเข้ามาแล้วเป็นดีบูครับที่น็อกมาได้1คนครับ
Mindset แกยึดบ้านแล้วออกซิดโดนน็อกครับผมนะดูทางด้านของฮาร์ดี้ครับ เอาแล้วครับผมตอนนี้ฮะเราเป็นทางด้านของดีมบูครับขอไปฮะ แต่แกมี M79 แต่เรายังอยู่ในวงครับต้องรับข้างบนให้ดีครับผมตอนนี้ฮะ
ก็เหมือนกันครับตรงนี้ครับ ดีด้วยครับ เกมนี้ไม่ต้องเคลื่อนไปไหนเลยครับ
CGG ครับผมตอนนี้อันดับที่
ใช่ครับผมอยู่ยาวๆตั้งแต่วงแรกครับจนถึงตรงนี้แต่ว่า
7 ครับผมแล้วตรงนี้โดนยิงมาครับดีมบูปักไอวอลปิดมาก่อนฮะ
โดนลุมล้อมครับเพราะว่าทางที่เขาอยู่นั้นมันโล่งซะเหลือเกิน
เราดีไม่ไหวครับผมนะโดนทางด้านของคัมบอลเบฟครับผมยิงไปแล้วตรงนี้มีประเด็นครับผมนะ
แล้วเจอคาราเมลครับผมยิงอัดเข้าไปบูน็อกดาวน์โดนปิดไปเหมือนกันบางบูครับได้มา1
JL ฮะ
kill แล้วตรงนี้โรบิท
โอ้โหแล้วโดนน็อกกันต่อเนื่องตอนนี้เราโดนโมโม่โดนน็อกของเรามันโล่งครับ
มาโซโล่เองแล้วน็อกดาวน์ไปพร้อมๆกับศัตรูเลยครับ อีมอทอมาชุบก่อนทันไหมไอวอลรับน่าจะไม่ไหวครับแล้วเขาลูกซองเปิดมาเลื่อนเหลือ10ก็ใส่เหมือนกันบล็อกเอ็นมากลางไอวอลชุลมุนมากๆครับโอ้โหแล้วดูอีมอทอโดดใส่บล็อกเอ็นเลื่อนเหลือ 22 ขอซองช็อตสักช็อตหนึ่งเพื่อสวนกลับได้เปล่าทุบไปหนึ่งทีหันมายิงมาเป็น
ที่ของเรามันโล่งแล้วฮาร์ดี้น็อกคืนได้เหมือนกันครับ เราฮาร์ดี้ได้ทางด้านของคาราเมลแล้วเก็บงานเรียบร้อยครับ เอาเลยครับอย่างน้อยน่าจะได้ลุ้น top 5 อยู่ครับผมนะตอนนี้ CGG เหลือ3 คนนะ
double kill หนึ่งทีเปล่า 2น็อกมาแล้วครับผมบล็อกเอ็นนะ
เอาละครับผม วงบีบเราอยู่ในวงแล้วพร้อมจะเป็นข้อทามจบอันดับที่
โอ้แล้วเบคอนครับผมไปเปิดตรงไหนมาจบไปเป็นที่ 7แล้วตามด้วยซาซ่าท็อปซีเกตจบที่ 6 ครับ
7 เราฮาร์ดี้ได้เดอะก็อตซาซาท็อปซีเคจบอันดับที่ 6เราติด top 5ครับผมนะเกมแรกของวันครับแล้ว CGG เก็บทางด้านของคาราเบลตอนนี้ติด top 4 ครับแล้วเจอซ่าคิว
โอ้โห ตอนนี้ครับยังเล่นไม่หยุดเลยครับผมสำหรับทีมที่เกิดขึ้นมาในเกมนี้ครับผมครับ
ใช่ครับผมเจอซ่าจบที่ 4ครับไปอย่างต่อเนื่องครับปิดโดย KOG
ครับผมแล้วจบไปครับ top 3 สำหรับ CGG เหลือ 2 คนครับ
เหลือ3ที่สุดท้ายครับวงอย่างรวดเร็วครับยิงเคลียร์วงที่4 เท่านั้นครับแล้วหมูหวานครับลอยไฟเข้าไป1 ทีครับจัด
เอาแล้วครับผมแล้วโดนน็อกครับผมแล้วเหลือคนสุดท้ายเป็นทางด้านของเดดบูครับ
sniper ใส่ฮาร์ดี้ครับ
เดดบูครับผมนะกำลังจะโดนทางด้านของ KOG ครับ
เดดบูได้ M79 reload กระสุนมา1ทีขอสวนสักนัดจะได้หรือเปล่า
เอาครับผมได้ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราติด top 3แล้วสำหรับ CGG ครับ
อย่าเดียด้านล่างครับซ้ายมือโดนบูกำลังดวลกับ JLX อยู่ โดนยิงกดเข้าไปต้องไล่เข้าไปเล่นในบ้านครับและเดดบู M79 ใส่หมูหวานครับโดน 180 ต้องถอยออกไป
โอ้โหได้แย้ M79 ไปไม่ตายครับผมนะสำหรับหมูหวานครับ มีการฮิวเลือดช่วยมาตรงนี้ครับแล้ววงอยู่กับไมเซตอยู่ในบ้านข้างล่างครับผม
ใช้ปืนฮิวก่อนเลยครับตรงนี้ครับ เกือบไปแล้วเหมือนกันครับตัวของหมูหวานครับถ้าโดนน็อกดาวน์ไปตรงนั้นนี่บอกเลยครับสถานการณ์การไฟเปลี่ยนแน่นอนครับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
โอ้โหแล้วโดน M79 มาแพ็คแมนไม่ตายครับ ไมเซตแก move เข้ามาได้แล้วแกอยู่ในบ้านอย่างน้อยแกน่าจะประมาณ top 2 แน่นอนครับยังไม่ต้องยิงกับใครครับ
ใช่ครับผมแต่สถานการณ์ตอนนี้ KOG 8 kill ครับจะได้มีโอกาสที่จะได้ Booyah ด้วยกับพื้นที่ high ground ถึงเขาจะอยู่นอกวงครับแต่อบูกรเขาก็พร้อมเหมือนกัน
ไม่ CGG ก็ KOG ที่จะจบอันดับที่
Mindset คือทีมเดียวที่อยู่ในวงต่อไปในขณะนี้ครับทุกคนครับ
3 แน่นอนครับ ไมเซตแกยังไม่ต้องทำอะไรครับผม
ต้องตัดสินใจแล้วครับทำอะไรก็ต้องทำแล้วครับ
โอ้โหแกมาแย่ง position ของเราฮะ
KOG แต่ด้วยความที่ไม่รู้ด้วยว่า M79 เขายังเหลือหรือเปล่าแล้วพอโดนยิงลองกันอย่างนี้เนี่ย
แต่อย่างน้อย top 3ครับ top 3 แน่นอนครับ
จะลอง
KOG ไม่ค่อยกล้าใส่ด้วยเหมือนกันครับแต่มีอยู่อย่างนี้น่าใส่แล้วครับสำหรับตัว KOG ครับ
เอาละครับผมนะ KOG 8 kill ครับผมนะแต่ตรงนี้จะโดนยิงอย่างนี้ CGG ไม่ได้ไหวแล้วฮาร์ดี้แกน็อกโอซาก้า 77 ครับแล้วโดนสวนจากหมูหวานเหมือนกันครับผม
เอาแล้วครับต้องเข้าแล้วครับจะต้องเล่นแล้วครับแล้วมาที่กองเก็บอยู่แล้วฮาร์ดี้ครับระเบิดใส่โอซาก้า 77 ปาตัวเองต้องน็อกดาวน์ตามลงไปหมูหวานดาวมา trade เคาน์เตอร์คืนมาอย่างสวยครับแล้วนี่พยายามจะทำยาลูกและจาวิทยิงดักขาโอซาก้าไปก่อนครับ CG ตอนนี้ยื้อไม่ไหวจบที่3 Mindset 3 คนตรงนี้พยายามจะถล่ม KOG แล้ว KOG น่าจะไม่เล่นต่อแล้วขอยอมไปเป็นที่2ครับเกมแรกเป็น
เดดบูครับเดดบูยังไงครับผมนะเดดบูครับแล้วฮาร์ดี้ได้ kill แล้ว CGG จบอันดับที่ 3 ครับ ไม่เป็นไรครับผม อย่างนี้ทีมพี่ทีมน้องเราแชมป์แน่นอนแล้วเป็น Mindset ครับ
Mindset ที่ได้ Booyah ไป
โอ้โหเราจบอันดับที่
โอ
3 ครับเกมแรกครับ
้ โหในที่สุดครับ Mindset ครับ
มาช้าแต่มานะครับผม Mindset ฮะ
ปลดแอกตัวเองได้สักทีครับ คว้าแชมป์ในเกมนี้ไปครับ
สวยงามฮะเสียดายอยู่อย่างเดียวนะครับผมนะเสียดายนิดเดียวนะครับพี่อันคิดว่าควรจะแบบทิ้งคนไว้สัก2คนอยู่ในบ้านเนาะเพราะว่า
และ
position ตรงนั้นอ่ะมันเป็น position ของเรานะครับ position ของ Mindset เนี่ยมันเป็น position ของเราเลยครับเพียงแค่เขาขับรถมายึด นะครับผมนะไม่มีใครดักอยู่ตรงนั้นครับผมนะสำหรับตรงบ้านครับ แล้ววงจบสวยมากๆครับผมนะเสียดายนิดเดียวครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมนะ ถือว่าการ move ของเราการตัดสินใจของเราดีมากๆ ในการยึดเนินและยังไม่ไปไหนนะครับผมนะทำให้วงมันจบตรงนี้แล้วเราเล่นง่ายมากนะครับถึงจะโดน 2 ทางแต่เราสามารถเคลียร์ได้เป็นตี้นะฮะเพราะว่าขวามืออย่างที่บอกเรามีแค่ Mindset แล้วก็มาข้างหลังจะเป็นทางด้านของ Come on Baby ใช่ไหมฮะไอขออภัยเป็นคาราเมลนะครับผมนะ Mindset move มาแล้วปุ๊บมันจะเหลือแค่คาราเมลครับเรายิงกับคาราเมลแต่เราชนะนะครับผมนะทำให้เรายังอยู่ตรงนั้นจนวงแทบจะสุดท้ายนะครับผมนะจบอันดับที่ 3 CGGG ถือว่าดีมากๆสำหรับเกมแรกครับผมนะแล้วก็ทีมที่แชมป์ครับผมนะไม่ใช่ใครที่ไหนครับทีมพี่ทีมน้องครับ นะฮะสำหรับ Mindset นะ